สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับหม่องนี่อีสานคือเก่าครับอยู่กับช่อง YouTube หม่องนี่อีสานมื้อนี้ลอยเลาะอีกแล้วเด้อพี่น้อง มาพ้อทุเรียนอยู่หน้าสวนเพิ่นหน่วยปักไง พอเหลียวเบิ่งก็เป็นสวนทุเรียนแม่พี่น้องครับนี่เบิ่งดูครับนี่ไร่ภูวงเดือนพะนะพี่น้อง ในก็มาแล้วก็สิขอเราถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเจ้าของสวนเราอยู่แล้วพี่น้อง เจ้าทุเรียนหน่วยนี่โหครับเราพาไว้เหลียงอุ้ยหุยเลยครับนี่ทางเข้าสวนเราสวยสวยครับนี่ บ่ครับต้นทุเรียนพี่น้องเห็นบ่ เป็นทุเรียนภูเขาด้วยครับคาดว่าสิหลายร้อยต้นอยู่พี่น้องเอ้ย พวกเราจัด อหย่างขายพร้อมหมูพวกครับเรามีกิ่งพันธุ์ขายพร้อมบ่โอ้ต้นยูคา เดี๋ยวครับเจ้าของเราอะ ไปครับย่างขึ้นพี่น้องย่างขึ้นโน้นครับย่างขึ้นโน้น พวกครับเบิ่งดูพี่น้อง เจ้าของเราก็ย่างหนีผมเรื่อยไหมพี่น้อง เดี๋ยวตามมาสวัสดีท่านผู้ชมผมก่อนเนี่ย ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำซื้อให้ท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ผมนายสมคิดเคนลัง
อันนี้บ้านหยังครับ
บ้าน บ่อทองคำ
ตำบลทรัพย์สีทอง
ตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเนาะ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนภูเขาจากไรครับเนี่ย
มีปลูกทุเรียน 400 ต้น
400 ต้น
ครับ
ในเนื้อที่จากประมาณจากไรเอาเจ้าว่า
ประมาณ 10 กว่าไร่เลยนะ
10 กว่าไร่เนาะ
ครับ
ป๊อดก็ปลูกจากปีแล้วครับเนี่ย
2 ปี
2 ปี
2 ปีกว่าแล้วครับ
คือจังไดคืออยากปลูกทุเรียนครับ
อ้าวก็เห็นมันราคาดีนี่แหล้ว
เห็นราคาดีก็ขึ้นจะปลูกเลยเนี่ย
ครับ
ป๊าด เริ่มลงมือได้2 ปีแต่ก่อนเฮ็ดหยังกับที่แปลงเนี่ย
ปลูกมันนี่แหล้ว
ปลูกมัน เปียครับเบิ่งดูว่าเจ้าปลูกระยะห่างเท่าไหร่ตาเนี่ย
8 คูณ 9
8 คูณ 9 เมตร โอ้การหดน้ำใช้น้ำอย่างหดครับ
น้ำภูเขาครับ
น้ำภูเขา
ครับ
เป็นน้ำห้วยตีหรือน้ำบาดาล
กั้นฝายไว้ก็เปิดลงมา
โอ้ปั้นฝายไว้
ครับ
นี่ใส่เบิดปีเลนบ่ครับ
กั้น ครับ
มือไม้เอี่ยมๆนี่ติขึ้นจากปลูกอ่ะ
ครับ
เจ้าปลูกจังใดครับมันตายจากต้นว่าที่เจ้าปลูกมาเนี่ย
ทดสอบ ก็มีแน่ครับ
ที่
ต้นบ่สมบูรณ์มันก็ ตายเนี่ยเพราะว่าพื้นดินที่ปลูกอันมันมาก่อนนี่มันก็รักษายากพอสมควร
ปัว โอ้พื้นดินเนาะดินมันเสื่อมติ
ครับดินมันเสื่อมต้องบำรุงดินหลายเติบอยู่
ทั้งพี่งามกอบ่ครับหรือทั้งพุ่น
ครับทุเรียนผม มันหลายเอามาจากบุรีรัมย์ก็มีเอามาจาก
โอ้ เป็นทุเรียนภูเขาไฟก็มีด้วยสันนะ
ครับ
ปานมือไม่เอียงมาเฮ็ดงามเฉียวย่งๆแท้นี่มี
ทุเรียนนนท์ เอามาจากนนทบุรีก็มี
ว่าก้านยาวบ่ครับหรือหมอนทอง
มาจากระยองก็มี เอามาอย่างละ100 200
โอ้ปลูกพร้อมกันเบิดเลยติตาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าต้นงามต้นเตี้ยก็มีเนาะ
มันต้นใดมันอันนี้มันก็
ว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งสวนเราดู
ครับ
แต่ว่าอีกบ่เกิน2 ปีเราก็สิได้ไว้หน่วยแล้ว
ครับ
ทั้งพุ่นเนี่ยตาเขียวๆรีสอร์ทเจ้าตีพุ่นน่ะ
ครับ
ปาดมีหม่องชมนกชมไม้พร้อมเด้พี่น้องครับนี่
เป็นครับ หม่องกลางเต็นท์ให้นอนก็มี
พวกกลางเต็นท์นอนก็มีอีก
หน้าหนาว อยู่เทิงเขา
โอ้ข้ามเขาไปอีกว่า
เนี่ยในฝากป่านี่แหละเฮ็ด
เรามีหม่องกลางเต็นท์ให้นอนพร้อมเด้พี่น้องผู้ใดมักบรรยากาศหน้าหนาวภูเขาจังซี่
อันนี้เขาก็พักมื้ออื่นเฮือเขาก็มาเลย
โอ้เราเฮ็ดเป็นแหล่งที่พักเนาะพี่น้องนี่แม่ผมตกข่าวนี่ครับผมเห็นป้ายข้างทางสิเด้เนี่ย อันปลูกทุเรียนมือใหม่จังเจ้าจะเฮ็ดได้เนี่ยตาเนี่ยเจ้าคือปลูกหยังเบิดแท้ เนี่ยก้นหลุมใหญ่บ่เนี่ย
ก็ ฝังแค่ปากมันนี่แหละครับ
โอ้ก้นน้อยๆน่ะ
พวนขึ้นนิดหน่อย
เจ้าได้หองพื้นบ่ครับใส่ปุ๋ยหองพื้นบ่
พวน บ่ครับบ่ได้เฮ็ดใส่หยังเลย
ติ แล้วก็หัวแต่น้ำติ
ครับรดน้ำ
นี่พี่น้องเบิ่งน้ำสปริงเกอร์เรา
ให้มันได้
ทุเรียนมักภูเขาพี่น้องเพิ่นปลูกภูเขามันก็รอดเบิด แต่ว่าก็อยากงามก็ค่อยบำรุงรักษาต่อไปเนาะ
เนี่ยนี่ ทุเรียนนนท์ไปจาก
โอ้ทั้งนี้เป็นทุเรียนเมืองนนท์อีก
เอามาจากนนทบุรี
ทุเรียนนนท์ก็มาอยู่ภูแลนค้าได้เบิดเลยเนาะว่า ปาดเบิ่งครับผมเบิ่งเราปลูกด้วย แต่ว่าเราปลูกแบบมือใหม่
ปลูกก็ ถ้าคิดอยากปลูกก็ต้อง วางแผน
วางแผนเลี้ยงใด
ในชีวิตให้ วางระเบียบตัวเองให้พร้อม
มันเป็นยังไงมันยุ่งยากดีครับ
ครับถ้าระเบียบตัวเองบ่พร้อมนี่ก็โอ้ ครับหนึ่งน้ำนี่ต้องวางระบบน้ำให้มันได้ก่อน
ทางระบบน้ำขาดบ่ได้แม่นบ่ครับ
ครับของผมที่เปิดนี่ก็
เนี่ย
จิ้มเลยเปิดเพราะมีตาใหญ่อยู่หั่นพอเปิดปุ๊บมัน้ก็
โอ แล้วก็ไหลเลย
เปิดเดียว บุ้มบั่มบุ้มบั่มเลย
น้ำเป็นที่แรกเลยแม่นบ่สำคัญที่สุดแม่นบ่
ครับ วางระบบน้ำให้มันได้
ครับดินเด้สำคัญบ่ครับดินน่ะ
ดินนี่ครับมีส่วนครับ
มันมักดินจังใดแน่ครับ
ส่วนมากถ้าเป็นดินหินแห่เนี่ยดีครับดินลูกรัง
ดินหินแห่จังซี่เนาะ
ดินเป็นดินลูกรังครับให้มีหินมีหยังครับ
โอ้ ครับว่าแต่บ่ขาดน้ำ
มันสิ มันระบายอากาศได้ดีกว่ากัน
ครับ
อันนี้เป็นดินทรายนี่
นี่เป็นดินทราย
บำรุงยาก ผมเอาปุ๋ยคอกห้วย
ครับ
ห้วยไก่จ้ะ
ครับโอ้ของเจ้าเป็นดินทรายบ่แม่นลูกรัง
ขี้งัว ครับ
เจ้าก็เลยต้องบำรุงดินก่อน
ครับ
ขอเพิ่งพี่น้องของเรางามงามแตกใบงามงามถ้าสุมปุ๋ยสุมยาฮอร์โมนมีได้ฉีดบ่ครับหนึ่งก็ไปเขียว
ก็มีคือกันนะครับช่วงนี้หน้าหนาวนี่ทุเรียน
ใช่
ก็บ่งามปานใดล่ะครับ
ครับ บ่มักหนาวติ
ครับทุเรียนนี่สิบ่มักหนาว
โอ้
มันถ้าเฮาบ่ขีดกันเชื้อราน้ำค้างก็สิลง
ครับ
ราน้ำค้างก็สิลง
หน้าหนาวนี่ฉีดกันเชื้อรา กันเชื้อรากันราน้ำค้างเนาะ
พวกง่ายๆอันน้ำค้างมันมาค้างอยู่ใบเพราะมันถึกแดดมันก็สิลวก
โอ
ใบ้มันก็สิร่น
โอ้มันหน้าหนาวสิบ่มีซุมื้อหรือซั่นน่ะ
เฮ็ดบ่ให้มันนั่น ครับนาน เขาก็ฉีดกันไว้เพราะมันถูกน้ำหมอกปั๊บให้มันไหลหนีนะ
โอ้บ่ให้มันจับใบได้เนาะ
มันจะไปได้
จากมือค่อยฉีดครับ
ก็ถ้าฉีดได้ช่วงหน้าหนาวนี่ฉีดอาทิตย์ แล้วเทื่อนี่ฉีดเรื่อยๆก็แฮ่งดีละ
ครับผู้ใดมันฉีดเนาะ
นี่ ที่เป็นร้านน้ำค้างลักษณะ
โอ้เนี่ยหลายน้ำค้างกับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งโอ้
ใบมันสิลวกจังนั้น
ครับแล้วมันล้นติครับคันเป็นไหล
ครับถ้ามันเป็นหลายมันก็สิล้น ใบมันล้น
แต่ว่าอันนี้เจ้าฉีดไว้แล้ว
ก็
นี่ครับเบิ่งดูพุ่นนะการปลูกทุเรียนบ่ธรรมดาเด้เนาะตาแม่นบ่
ครับ
ส่วนสิได้ผลผลิตเนี่ยพี่น้องที่เพิ่นขายโลละ100 200นี่อย่าว่าแพงเด้อพี่น้องครับ
โอ้ เฮ็ด10คนนี่สำเร็จอยู่
ครับ
2-3 คนเท่านั้น
ครับปลูก10คนก็บ่แม่นได้กินเบิดจังแล้วว่าแหล้วเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่แต่ห้องตามีโอกาสแล้วบ่ตาบ่ตายแม่นบ่
นี่ ก็ถือว่าทะเลซับนี้แล้วก็ถือว่ารอดตายมา
ครับ
ตายก็ส่วนหน่อยก็แต่ว่าตายก็สิส่วนน้อยๆแล้วก็
ครับ ครับช่วงนี้มันบ่ตายแล้วเนาะเป็นบ่ตายนี่
ครับ
เพิ่งบรรยากาศสวนเราดูพี่น้องว่า ท่ามกลางหุบเขาเลยครับบ้านบ่อทองคำหมุนนี้พี่น้อง
ที่แปลงหนึ่งผมมีอยู่80ไร่
เนี่ยของเจ้าก็มีอีกที่วัดปลูกอย่างไรติเนี่ย
แม่นทางขึ้นไปนี่หมดนี่
โอ
มันเทิงพุ่นปลูกกั้นโอคาโดจ้ะ
อะโวคาโดอีก
ครับ
ไงเราติอะโวคาโด
ก็หัวแต่ได้ปีเดียวช่างนี้
ติโอ้ปลูกหลายบ่ตาย
ปีเดียว ปลูกเป็นร้อยพุ่นแล้ว
โอ้สิบ่ได้นำขึ้นไปเบิ่งซะเลยซั่นมื้อนี้
ไปเบิ่งที่
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งทุเรียนก่อนเดี๋ยวเบิ่งทางพี่ตาบัดนี้ ฟ้าแสดงว่าปลูกทุเรียนปลูกอะโวคาโดแล้วมีอย่างอีกพืชหลักๆเจ้าบัดนี้
ก็นี่แหละว่าครับ
โอ้ที่ดินหลายไว้เนาะ เบิ่งดูพี่น้องว่าโอ้ต้องปลูกกล้วยไว้พร้อมดีตาเนี่ย
แต่ก่อนเป็นป่ากล้วยหมดน่ะ
โอ้แต่ก่อนปลูกกล้วย
บัดตอนนี้ผมก็ตัดกล้วยทิ้งออก
ตัดกล้วยทิ่มกันเลยเอาทุเรียนมาสวมเลย
ตัดก็ เอาบัดตอนนี้ ปลูกกล้วยก็ดีไปกันล้มแต่อย่าปลูกใกล้
เจ้าผู้จังซี่หน้าหนาวมันหนาวจากองศาตาเนี่ย
เอาวังมือสองมือก็อยู่12
22
องศา10
โอ้12 ของสูสีกับบ้านผมอยู่ด้วยท่านบ้านผม13เนี่ยวังหนาวหนาวกันนะ
ครับ เอา12 11 12นี่ละ 13นี่ละ
ผม 13 14ป้าของร้อนเป็นระดับเด้พี่น้องกว่า แต่ว่าต้นมันงามอยู่ มันก็ยังเห็นอยู่คือเก่าเนาะตานี่เนาะ
ครับ
เจ้าอนุรักษ์ไว้อยู่ตินี่
มันผมจะมาอาชีพหลักๆก็เฮ็ดมันล่ะ
โอ้เฮ็ดมัน
เฮ็ดมันเฮ็ดยาง
เฮ็ดยางพร้อมตายังได้เฮ็ดทัดมาเฮ็ดหลายอย่างนี่ทั้งสวนทุเรียนจังน้อยเป็นเฒ่าแก่ขายทุเรียนอีกไหมพี่น้องวะ
อันนี้ตัวเสริม เดี๋ยวนี้ก็อยู่ได้กับยางล่ะ
โอ้ อันนี้เลยหันเหมาปลูกทุเรียน
ครับเสริม
ย้อนว่ามันราคาดี สูบรู้ปลูกกับปลูกหยังไหมพี่น้องขนาดเราบ่เคยปลูกมาเตใส่มาก่อนบ่ตาย
บ่
พูดน่ะเห็นบ่พี่น้องเราบ่เคยปลูกมาก่อนไหมครับเบิ่งว่า
ก็ศึกษาใน YouTube หรือหยังหมู่นี่ล่ะ
โอ้ศึกษาคือกัน
ก็เบิ่งไปนำ เอามาเฮ็ดอยู่บ่เซาล่ะ
ศึกษาหลายๆตำราเอาเนาะ
ครับ
บอกพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ ผมเป็นหน่อยๆเด้ครับสวนเรานี่ติดทางที่เจ้าว่านี่
ทาง
ว่าโค้งไปนี้
ขึ้นได้ขึ้นเส้นนี้ก็ได้ขึ้นไปนี่ก็ได้
โอ้ สวย
ขึ้นพื้นก็ได้อ้อม
ของเจ้าเบิดเลยติลนสองลนเนี่ย
ครับ80ไร่เป็น
80 ไร่ ปาดตัวปาดตัวมามีตีดินหลายแท้ตานี่ตัวเบิ่งพี่น้องโอ้ต้นนี้งามกว่าหมู่ติเนี่ย
แล้วไปที่ละต้น
คือสูงเกินเทินแต่ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ล้ำจะเป็นไว้ให้เจ้าก้อนมูลเนี่ย ว่าครับเบิ่งรู้ว่า เป็นทุเรียนสองสวนของบ้านบ่อทองคำเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ค่อยนำหาเอาเด้อครับนี่ ตามร้อยผมหาเองครับ
เอิ้น ถ้ามาตะบนทรัพย์ที่ท้องบอกว่าป่าสมเขารู้หมด
เจ้ <laughs> ป่าสมมาสิ
เออ
โอ้ป่าสมเพิ่นรู้เบิดแล้วนะพี่น้อง
รู้มาตั้งแต่หิงมพุ่นละ รู้หมด
<laughs> โอ้ผู้โด่งดังด้วยท่านครับนี่ <laughs> ตัวโด่งดังด้านใดเนี่ยครับตาเนี่ย
แล้วคนก็ฮู้
โอ้เพิ่นรู้เองว่าได้เรียนนักการเมืองท้องถิ่นบ่
เรียนอยู่
เนี่ย
ลงนายกกับแพ้เขา
ตีปีนี้หลงอยู่ตี
วังหันลงรอง
ของหันหลงร้อง
กับแพ้เขา
ว่าได้เป็นซ้ำตี
สองสมัยแล้ว
โอ้ ปีค่อยแก้มือไหม พวกพี่น้องมึงรู้ครับผมมีแต่ต้นงามๆขนาดมือใหม่เด้เนี่ยครับ ต้นมืออาชีพรถถึงจ้างจังหมดวันเนี่ยเนาะ นะครับพาชมสวนพาให้ เกิดแรงบันดาลใจสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากปลูกทุเรียนที่คิดว่าเฮ็ดบ่เป็นเลยนี่ ตัวเราเองเราก็ว่าบ่เคยเฮ็ดจากเทียมแม่เนาะตาเนาะ เราก็ศึกษาใน YouTube คือกันเด้ครับพี่น้อง ของเรายังแทบที่ว่าเปอร์เซ็นต์รอดเกือบ100%ครับตายหน่อยสุดๆเนี่ย
ก็มีตายอยู่
แต่ว่า ดินเพิ่นมันเป็นเทิงภูด้วยครับอากาศต่างๆอาจสิต่างจากข้างล่างแน่ ผู้ใดเป็นที่สูงที่ภูก็ลองปลูกคือเราเบิ่งครับนี่ของเราเป็นดินทรายได้พี่น้อง แต่ว่าเราว่ามักดินแห่ครับ ดินแห่ดินลูกหลังน่ะเราว่าสิปลูกได้ดีกว่า แต่ว่าขันดินทรายจังซี่เราก็มีบำรุงใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ติตา
เออ
ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ใส่หยังนี่ครับ แต่ของเรามันบ่ค่อยเป็นลูกหลัง แต่ว่าปลูกทุเรียนมัน2 ปี 3 ปีปัญหา พ่อหลายที่สุดคืออย่างตา
เรื่องมากเชื้อรานี่แหละ
เชื้อราติด
กับน้ำขาดบ่ได้น้ำ
น้ำขาดบ่ได้เลย
ครับบ่มักน้ำแต่ขาดน้ำบ่ได้
โอ้ขาดบ่ได้เลยพี่น้องนี่ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเห็นบ่ นี่นี่ครับมะม่วงยังคือไปปลูกที่ไฮนาสันตา
ปลูกไปก็ซื้อเบี้ยมาบ่ทันก็พอได้หดน้ำได้ก็ปลูกไปซะแล้ว
โอ้โห ปลูกให้มันเต็มพื้นที่ไปเบิดเลย
ว่าจะเอาไปลงถึงๆก็ ญาติมันตายเอามา
โอ
อันนี้ก็เลย้ปลูกอาศัยหดน้ำบ่ซั่นนะ
เรามีอัน แคมกลางนอนพุ่นเด้พี่น้องพุ่นนะครับพุ่นนะ
อันพุ่นบ้านทั้งจีนพุ่น พุ่นสองชั้น
ผู้ใดมักบรรยากาศธรรมชาติมักอากาศหนาวๆครับ มานอนกินบรรยากาศธรรมชาติเด้อครับนี่ คือสวนเรานี่แหละครับ ผู้ใดสนใจอิหยังก็มาหาเรามาสอบถามมีเบอร์โทรบ่ตา
มีครับโอ้จำบ่ได้
บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่เพิ่นโทรติดบ่บ้านเนี่ย
จำบ่ได้ว่า ต้องเปิดเบิ่ง
<laughs> แต่ว่าเราพูดโด่งดังปักหมุด
มัน
Google ได้บ่ตา
เลยตัว
มันขึ้นอยู่เนาะแม่นบ่
นี่แหละ
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งสวนเราดูกว่า เราเฮ็ดผู้เดียวบ่เลยติบ่ได้จ้างแรงงานเลยติเนี่ย
ก็บางเทื่อก็จ้างเขาก็เฮ็ดบ่ทันบ่ไหวมันเอาหลายอย่างเลย ทั้งปลาอย่างเนี่ยทั้งปลามันเนี่ย
โอ้ยเบิ่งดูครับ
ซุมื้อก็ไปกู้มันเด้เนี่ย
บ้านเพิ่นเฮ็ดแบบขยันอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเราเฮ็ดแน่พี่น้องจะว่าแม่นหยังตัวแม่นหยัง นี่นะครับคลิปนี้ก็เป็นการชมสวนทุเรียนชมเป็นแรงบันดาลใจเด้อพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ